ข่าวดีสำหรับคนงบน้อย บริษัท อีวีไพรมัส เตรียมทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าราคา 3-4 แสนบาทในปีนี้ อีวีไพรมัส บริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์จากต่างประเทศแบบมัลติแบรนด์ โดยในปัจจุบันนั้นแบรนด์หลักที่ทางบริษัทได้นำเข้ามาทำตลาดนั่นก็คือ DFSK หรือ DONGFENG ซึ่งเป็นรถยนต์จากประเทศจีน อย่าง DFSK รุ่น Glory i Auto และ DFSK GLORY 560 โดยทั้งสองรุ่นนั้นเป็นรถยนต์ SUV ที่ราคาไม่สูงจนเกินไป สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าแบรนด์เจ้าตลาด และเนื่องจากว่ากระแสยานยนต์ไฟฟ้าในไทยตอนนี้กำลังได้รับความนิยม ทาง อีวีไพรมัส จึงมีแผนจะขยายการลงทุนเพิ่มเติมในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้า นายพิทยาธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการ อีวีไพรมัส เปิดเผยว่า แผนงานในปี 2565 บริษัทเตรียมบุกตลาดด้วยรถยนต์ 3 แบรนด์ คือ DFSK seres และแบรนด์น้องใหม่ Mini EV ราคาประหยัด ส่งผลให้บริษัทนั้นจะมี product ที่หลากหลาย รองรับทุกความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงกระแสรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรง โดย DFSK นั้นจะทำตลาดในกลุ่มรถยนต์ SUV ที่ใช้ขุมพลังเชื้อเพลิงฟอสซิล เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่มีตัวถังขนาดใหญ่ แต่มาในราคาที่ย่อมเยา ส่วน seres นั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% หรือรถยนต์ EV ที่ยกระดับความหรูขึ้นมาอีกขั้น และแบรนด์น้องใหม่ที่เตรียมเปิดตัวในปีนี้จะเป็น Mini EV ราคาประหยัด นำเข้าจากประเทศจีนราคาประมาณ 3-4 แสนบาท สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า seres นั้น รุ่นแรกที่จะถูกเปิดตัวทำตลาดในไทยนั้นจะประเดิมด้วย seres 3 รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ขนาด 5 ที่นั่ง ซึ่งเดิมทีนั้นบริษัทมีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ แต่เมื่อมีมาตรการอุดหนุนยานยนต์ไฟฟ้าจากรัฐบาลออกมา ทำให้บริษัทแม่นั้นเล็งเห็นถึงโอกาส บวกกับความพร้อมที่คาดว่าจะสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทดแทนในประเทศไทยได้ตามข้อตกลง ตอนนี้จึงอยู่ในขั้นตอนพูดคุยกับกรมสรรพสามิตเพื่อทำ MOU ดังนั้นการเปิดตัวของ seres 3 นั้นอาจจะล่าช้าออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 2565 นี้ ส่วนด้าน EV ขนาดเล็กน้องใหม่ที่ทางบริษัทเตรียมจะนำเข้ามาทำตลาดนั้น จะเป็นมินิ EV ที่ได้รับความนิยมมากในประเทศจีน ซึ่งขายอยู่ในประเทศบ้านเกิดราคาประมาณ 200,000 บาท ดังนั้นการนำเข้ามาขายในประเทศไทยนั้น ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 แสนบาท โดยตัวรถนั้นจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 16 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนั้นจะสามารถเดินทางได้ประมาณ 200 กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดียวขนาด 50 แรงม้า สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทางบริษัทได้ยืนยันว่า แม้ตอนนี้จะยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่า รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่จะนำเข้ามาขายในไทยนั้นเป็นแบรนด์อะไร แต่ยืนยันได้ว่าเตรียมจะเปิดตัวภายในปีนี้อย่างแน่นอน